ยน หกแปด นะครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆนะครับ <coughs> มาติดตามสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยและตัวการที่สำคัญเลยและติดตามการเคลื่อนตัวของพายุนะลากาซานะครับ ว่าจะเขาจะไปทางไหนนะครับ แนวโน้มเขาจะไปทางไหน มีผลอะไรต่อบ้านเรานะครับ ส่วนบ้านเรานะครับ ระยะนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ สภาพอากาศเป็นอย่างไรนะครับ ก็ติดตามจากโปรแกรม Windy นะครับ ครับก็บรรยายโดยผม Monthian Weather Xtreme เหมือนเดิมนะครับ <coughs> มาติดตามดูนะครับ จากภาพถ่ายเมฆดาวเทียมนะครับ ชนิดอินฟราเรดนะครับ แล้วก็จะเห็นนะครับ ดูกลุ่มเมฆนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ บริเวณพม่านะครับ บริเวณประเทศเมียนมานะครับ กลุ่มหนึ่ง และบริเวณประเทศไทยตอนบน ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ แล้วก็พายุนะครับ มีแท็กที่อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วนะครับ บริเวณ ตอนใต้ของประเทศจีนนะครับกำลังลงอ่าวตังเกียนะครับ ก็ดูนะครับ แนวโน้มของพายุลูกนี้ นะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับทำไมเขาไม่ขึ้นไป บนแผ่นดินจีนข้างบนนะครับทำไมเขาเลาะเลียบชายฝั่งนะครับ ก็เนื่องจากนะครับความชื้น และอาหารของพายุนะครับ ถ้าเขาขึ้นไปเขาก็จะสลายตัวถ้าไม่มีความกดอากาศสูงหรืออะไรมารองรับ ให้ดึงให้เขาขึ้นไปนะครับ ส่วนพายุนะครับลากาซ่านะครับ พายุไต้ฝุ่นลากาซ่านะครับ ด้านตะวันออกฟิลิปปินส์นะครับ ก็ต้องติดตามน่าสนใจนะครับ ว่าเขาจะเหนี่ยวนำและทำผลกระทบอะไรต่อบ้านเราได้บ้างนะครับ มาดูนะครับ track ของพายุลากาซ่านะครับ นี่ครับทาง track track หรือ ทางเดินพายุนะครับ ทางเดินของพายุนะครับ ก็วันนี้นะครับ วันนี้เป็นไต้ฝุ่นร้อย ดูนะครับกำลังเขาร้อยยี่สิบสองน็อตนะครับ ร้อยยี่สิบสองน็อตนี่ไม่ธรรมดานะครับ เมื่อเจ็ดโมงเช้าเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ ก็ดูนะครับ <coughs> ความรุนแรงของพายุลูกนี้นะครับ คงทรงพลังนะครับ ก็ติดตามดูนะครับ คาดว่าจะลงอ่าวตังเกียนะครับ ช่วง วันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า และจะขึ้นฝั่งนะครับ ช่วงรอยต่อระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า นะครับกับวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ซึ่งจะมีผลกระทบต่อสภาพอากาศบ้านเราก็คือทำให้ร่องมรสุมนะครับ แรงนะครับ แล้วก็พัดต่อเนื่องนะครับ ไปมาดูนะครับ กลับมาที่ภาพถ่ายเมฆดาวเทียมนะครับ ชนิดอินฟราเรดนะครับ ก็ดูการเคลื่อนตัวของ พายุและกลุ่มเมฆต่างๆนะครับ <coughs> ดูนะครับ พายุมี track ที่สลายตัวไปเนี่ยเขาก็จะเคลื่อนต่ำลงมาตามแนวร่องมรสุมนะครับ เขาก็จะไม่ขึ้นไปด้านบนนะครับ พายุ ลากาซ่าก็เหมือนกันเขาก็จะเคลื่อนลงมาตามแนวร่องมรสุมนะครับ เพราะว่ามีนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเมียนมานะครับ ที่จะเคลื่อนตัวแล้วก็ลงสู่อ่าวเบงกอลแล้วก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ร่องมรสุมก็จะพาดผ่านประเทศไทยนะครับ ตามแนวเมฆนะครับพาดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็มาติดตามดูนะครับ จากภาพถ่าย เมฆจากดาวเทียมที่แบบ แบบดูนะครับเราก็จะเห็นนะครับ เมฆฝนบริเวณประเทศไทยเรานะครับ ก็มีเมฆฝนบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ส่วนภาคกลางภาคใต้นะครับ เราก็จะเห็นว่าท้องฟ้าเปิดนะครับฟ้าใสๆนะครับ นะครับ ช่วงเช้าๆนะครับฟ้าใสๆนะครับ ช่วงบ่ายๆช่วง <coughs> บ่ายๆก็น่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะตอนนี้นะครับดูนะครับ ช่วง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ เราก็จะเห็นว่ามีนะครับเมฆก่อตัวเป็นเมฆ เอส ซี ซี ยู นะครับเมฆขาวๆนี่นะครับจากภาพถ่ายเมฆดาวเทียมเราก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ มีเมฆก่อตัวยกเว้นภาคใต้นะครับ ก็ก่อตัวเล็กน้อยนะครับ บางๆนะครับ ช่วงบ่ายๆก็คาดว่าฝนจะก่อตัวเป็นฝนนะครับ รวมถึงกรุงเทพมหานครและใกล้เคียงด้วยนะครับ ดูนะครับ บริเวณกรุงเทพมหานครและใกล้เคียงเนี่ยกลุ่มเมฆขาวๆเป็นเมฆ เอส ซี ซี ยู นะครับ ที่จะก่อตัวเป็นเมฆพายุฝนฟ้าคะนองหรือเมฆ ซี บี ต่อไปนะครับ ดูความหนาแน่นนะครับ เราก็แปลภาพแบบนี้นะครับ เนื่องจากภาพอินฟราเรดนะครับ วัดอุณหภูมินะครับ มันก็จะมองไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นลึกๆแบบนี้นะครับ จะเป็น blue แล้วก็เป็น visible นะครับ ภาพแบบ visible เราก็จะเห็นชัดเจนนะครับเนี่ยนะครับเป็นคลื่นๆเป็นเกล็ดเล็กนะครับ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าออกไปมองที่ท้องฟ้าเราก็จะเห็นเป็นเกล็ดเมฆเป็นเมฆก้อนนะครับ เอส ซี ซี ยู นะครับก่อตัวหนาแน่นแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับเมฆนะครับส่วนขาวๆที่อยู่ด้านบนก็คือเมฆพายุฝนฟ้าคะนองที่เป็นเมฆ ซี ไอ และเมฆ ซี บี ที่มีนะครับอุณหภูมิต่ำๆสูงนะครับ ที่เป็นใยบางๆเนี่ยนะครับ ส่วนรูปลักษณ์ของเมฆที่อยู่ต่ำก็จะเป็นเหมือนลูกฟูกเป็นเหมือนฟูกแกะนะครับ ที่เป็นเหมือนเกล็ดปลาที่เรามองเห็นนะครับ ก็เป็นเมฆ เอส ซี ซี ยู เป็นเมฆก้อนนะครับ การแปลภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบดูเนี่ยเราก็จะเห็นชัดเจนนะครับ เป็นก้อนตะปุ่มตะป่ำเล็กๆเนี่ยนะครับ ก็แสดงว่านะครับ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดนาฬิกาเมฆเริ่มก่อตัวแล้วนะครับ <coughs> ก็ติดตามดูนะครับ ตอนบ่ายๆพายุฝนฟ้าคะนองจะเกิดได้ไหมนะครับ ฝนจะเกิดได้กี่โมงนะครับ ก็ต้องติดตามดูตั้งแต่นะครับ แต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขึ้นไปนะครับก่อตัวหนาแน่นนะครับ ส่วนตั้งแต่ชุมพรลงมาก็เบาบางนะครับ แต่ก็มีนะครับก่อตัวนะครับ ต้องติดตามช่วงบ่ายนะครับว่าฝนจะก่อตัวได้กี่โมงนะครับ ต่อไปมาดูนะครับ ภาพจากเรดาร์ตรวจอากาศนะครับนี่นะครับ จากเรดาร์ตรวจอากาศ <coughs> นะครับ ก็จะมีกลุ่มฝนนะครับ กลุ่มฝนหนาแน่นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตอนบนนะตอนนี้นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีเนี่ยนะครับแถวๆตั้งแต่แถวเนี่ยนะครับ <coughs> สกลนครนะครับ นครพนมบึงกาฬนะครับ ไปถึงอุดรนะครับ ก็เริ่มก่อตัวนะครับ ส่วนภาคเหนือก็จังหวัดอุตรดิตถ์แพร่น่านนะครับ เชียงรายนะครับ ก็ดูว่าฝนก็ก่อตัวแล้วเคลื่อนตัวไปทางไหนนะครับ นะครับเขาจะเคลื่อนตัวขึ้นด้านบนนะครับ เนื่องจากว่านะครับ เนื่องจากว่านะครับหย่อมความกดอากาศต่ำ หรือพายุมีแท็กนะครับที่สลายตัวนะครับที่อ่อนกำลังลงนะครับ เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ ตัวนี้นะครับอยู่บริเวณประเทศจีนตอนใต้นะครับเขาก็ยังมีอิทธิพลดึงให้ร่องยังคงอยู่นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือบริเวณประเทศเมียนมาตรงนี้นะครับ ที่ทำให้ร่องอยู่ด้านบนนะครับร่องเคลื่อนไปอยู่ภาคเหนือนะครับ ต้องติดตามต่อไปนะครับ เพราะว่าร่องเคลื่อนอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าร่องยังไม่ลง ความกดอากาศสูงยังลงมาไม่ทันนะครับ ก็จะทำให้พายุรากาซ่าที่เคลื่อนตัวมาทีหลังนะครับ โอกาสที่จะเข้าภาคเหนือได้นะครับ เนี่ยนะครับ นะครับ แต่ช่วงนะครับมาดูนะครับ ถ้าดูนะครับช่วง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับเนี่ยครับ เราก็จะเริ่มเห็นนะครับ กลุ่มเมฆฝนเล็กๆนะครับ ก่อตัวแล้วหลายพื้นที่เลยนะครับ ตั้งแต่นี้นะครับภาคตะวันออกตั้งแต่ประจวบขึ้นไปเนี่ยนะครับ จากภาพถ่ายเมฆดาวเทียมเมื่อกี้เราก็จะเห็นเป็นก้อนเล็กๆนะครับเนี่ยครับ ก็เริ่มก่อตัวนะครับ จากเรดาร์ตรวจอากาศ เรดาร์ตรวจอากาศเขาตรวจพบนะครับ ตรวจกลุ่มฝนนะครับ ภาพสะท้อนจากกลุ่มฝนที่อยู่บนบนเมฆนะครับ อาจจะยังไม่ตกถึงพื้นนะครับ เขาจับได้เฉพาะภาพสะท้อนที่เป็นเมฆก้อนลอยอยู่ในอากาศนะครับ เพราะฉะนั้นการวัดค่าก็คือเขาวัดจากปริมาณ น้ำฝนนะครับที่อยู่ในเมฆนะครับ ไม่ใช่น้ำฝนที่หล่นลงมาที่พื้นนะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งเราอาจจะเห็นว่าตรวจพบกลุ่มฝนแล้วนะครับ แต่ฝนมันยังไม่ตกนะครับ นะครับ แต่ถ้าเข้มๆนะครับ เข้มๆสีเหลืองๆนะครับ แบบนี้นะครับ สีเหลืองๆส้มๆก็อาจจะมีฝนตกลงที่พื้นแล้วนะครับ ส่วนถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าเรดาร์ตรวจอากาศนะครับ เขาตรวจจับก้อนเมฆ ก้อนเมฆที่ลอยอยู่ในอากาศนะครับ ไม่ได้ตรวจจับน้ำฝนที่ลงมาที่พื้นนะครับ <coughs> ก็เพราะว่ามันเป็นค่าภาพสะท้อนนะครับ เราก็ต้องติดตามมันต่อไปนะครับ ว่านะครับ ก็แนวโน้มวันนี้นะครับ ตั้งแต่ภาค กลางขึ้นไปภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ฝนก็จะก่อตัว ช่วงหลังเที่ยงนะครับ บ่ายค่ำฝนก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าจะ เป็นได้แค่ไหนนะครับ ต่อไปนะครับมาดูนะครับ การพยากรณ์การเกิดฝนนะครับ บริเวณประเทศไทยเรานะครับ ฐานข้อมูลช่วง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ เราก็จะเห็นนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมประเทศ เมียนมานะครับ ประเทศเมียนมาก็เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ด้านบนนะครับแถวอ่าวเบงกอลนะ ส่วนบริเวณประเทศจีนนะครับ ก็พายุมีแทร็กที่อ่อนกำลังลงนะครับ เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ ที่อยู่ตอนใต้ของจีน ก็สองตัวนี้ก็ทำให้นะครับร่องมรสุมขึ้นไปแขวนอยู่แถวๆภาคเหนือนะครับ ดึงร่องขึ้นไปประเทศไทยนะครับ ภาคใต้ภาค <coughs> กลางภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จะได้รับอิทธิพลเป็นลมตะวันมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ฝนส่วนใหญ่ก็จะเกิดบ่ายค่ำถึงกลางคืนนะครับ ก็ต้องติดตามนะครับ ส่วนบริเวณพายุ รากาซ่านะครับ ก็ ทำงานตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับ ทรงพลังรุนแรงนะครับ ก็ต้องติดตามเนื่องตอนนี้เขาอยู่ห่างบ้านเรานะครับ ก็ติดตามต่อไปว่าเขาจะมาตอนไหนนะครับ นี่นะครับดูนะครับวันนี้นะครับดูนะครับ จากเราดูจากภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมเมื่อกี้นะครับที่มีเมฆก่อตัวเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะในช่วงบ่ายนะครับวันนี้ฝนเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวช่วงที่เกิดขึ้นจริงๆเดี๋ยวผมจะมารายงานให้ทราบอีกครั้งนึงนะครับเนี่ยฝนเต็มไปหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ภาคกลางขึ้นไปนะครับภาคใต้อาจจะฝนอาจจะลดลงนะครับช่วงนี้เพราะมีลมแรงนะครับ ดูนะครับฝนประเทศไทยเราวันนี้ฝนหนักนะครับ เห็นไหมครับฝนนะครับ หน่วยที่เขาวัดเป็นมิลลิเมตรนะครับต่อชั่วโมงนะครับ ก็ <coughs> ดูนะครับ วันจันทร์พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะครับภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย ก็ต้องเฝ้าระวังพื้นที่ที่มีฝนตกซ้ำๆพื้นที่เดิมนะครับ ฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับพายุยังไม่เข้ามานะครับ นี่นะครับประเทศไทยเรานะครับ วันอังคารที่ยี่สิบสามนะครับฝนก็ตกต่อเนื่องนะครับนี่ครับ จากเป็นโปรแกรมการพยากรณ์ที่ตัวเลขของ Windy นะครับ นะครับฝนก็ตกต่อเนื่องเพราะร่องมรสุมขึ้นไปแขวนอยู่บริเวณภาคเหนือนะครับใต้ร่องฝนก็จะหนานะครับ เนี่ยนะครับ ดูนะครับ ช่วงนะครับถ้าเป็นแบบนี้ร่องขึ้นไปแขวนนะครับ โปรแกรม จาก Windy นะครับการพยากรณ์เชิงตัวเลขนะครับจาก Windy นะครับ เขาให้นะครับร่องมรสุมอยู่ภาคเหนือกับพายุก็จะเข้าภาคเหนือนะครับอย่างนี้นะครับ ต้องติดตามแต่มันเหลืออีกหลายวันนะครับข้อมูลนะครับเป็นการพยากรณ์การแจ้งเตือนล่วงหน้านะครับ พายุขึ้นฝั่ง เช้าเย็นคืนวันพฤหัสต่อเช้าวันศุกร์นะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับเข้าภาคเหนือนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูศูนย์กลางตรงที่ในลมอีกทีหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับถ้าเข้าแบบนี้จริงๆนะครับภาคเหนือซึ่งฝนตกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับฝนก็ตกต่อเนื่องจนถึงวันศุกร์นะครับก็ต้องเฝ้าติดตามเลยนะครับว่า ฝนที่ตกต่อเนื่องนะครับซ้ำๆบนพื้นที่เดิมนะครับจะทำให้ สภาพอากาศเป็นอย่างไรนะครับน้ำจะท่วมไหมครับพายุเข้ามาแบบนี้ครับมีโอกาสที่น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งนะครับได้เลยนะครับ นะครับก็ต้องติดตามนะครับเช้าวันอาทิตย์นะครับ ดูนะครับมีพายุอีกลูกหนึ่งนะครับ ตัวนี้บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนเนี่ยก็คาดว่าจะเป็นพายุนะครับ แต่นะครับจากผลการพยากรณ์วันนี้นะครับฐานข้อมูลวันนี้ ช่วงที่ พายุเคลื่อนตัวผ่านไปนะครับ เหมือนเขาจะดึงความกดอากาศสูงลงมาเห็นไหมครับแล้วร่องมรสุมก็จะตกลงมา บริเวณภาคกลางนะครับก็จะมีไซโคลนเล็กๆตกมาอยู่นะปั่นป่วนนะนี่นะครับไซโคลนลูกนี้นะครับ ก็ทำให้ยังมีคงฝนมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ ประกอบกับนะครับช่วงต้นเดือนหน้าพายุก็จะก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับ เนี่ยนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะเข้ามานะครับแต่มันยังเหลืออีกหลายวันนะครับเราต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าเขาจะพัฒนาตัวเองและจะแนวโน้มจะเป็นยังไงนะครับ ต่อไปมาดูลมชั้นบนนะครับลมชั้นบนผมขอใช้ที่ระดับแปดร้อยห้าสิบนี่นะครับ แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาลหรือมิลลิบาร์หรือ ห้าพัน ฟุตนะครับ มาดูนะครับ เนี่ยนะครับประเทศไทยเรา นะพาหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศพม่านะครับ ก็เคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แนวเมฆก็อยู่แต่แถวอ่าวเบงกอลนะครับ เพราะมีความชื้น เนี่ยนะครับ ศูนย์กลางเขาอยู่ประมาณนี้ ตัวนี้เขาก็จะแรงขึ้นนะครับ ประกอบกับนะครับ พายุมีแท็กนะครับที่อ่อนกำลังลงไปหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศจีนตอนใต้นะครับ ก็ยังแขวนอยู่นะก็จะทำให้ร่องมรสุมแขวนอยู่บริเวณภาคเหนือนะครับ ผ่านตรงนี้นะครับแนวแคบๆตรงนี้นะครับ นะครับ ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ภาคใต้นะครับ ที่ฝนลดลงเพราะว่านะครับ เป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ที่อ่อนกำลังตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลมมันพัดแรงนะครับ เนี่ยนะครับ ดูนะครับ <coughs> ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็พัดขึ้นขึ้นถึงภาคเหนือเลยนะครับเนี่ย นะครับ รวมถึงภาค กลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกนะครับ ก็ดูนะครับ ก่อนที่พายุจะเข้ามาร่องมรสุมก็พาดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือนะครับ ตลอดทั้งห้วงนะครับนี่นะครับ ร่องมรสุมก็ยังพาดผ่านอยู่นะครับ พายุเข้ามานะครับ ก็มีลมตะวันออกเข้ามาเลี้ยงส่วนหนึ่งด้วยนะครับทำให้พายุมีความรุนแรงนะครับ ดูนะครับ การเคลื่อนตัวของพายุนะครับ ก็ต้องติดตามนะครับ ผลการพยากรณ์ของ Windy นะครับเชิงตัวเลขเขาก็ยังให้ข้อมูลที่ ที่ทางสอดคล้องไปในทางเดียวกันนะครับ เพราะลมตะวันออกเข้ามานะครับเนี่ยลมตะวันออกเข้ามาลึกนะครับ ลมที่เป็นลมเหนือที่มาจากความกดอากาศสูงด้านบน ลงมาไม่แรงนะครับ ก็ทำให้ลมตะวันออกพัดเข้ามาเลี้ยงนะครับ ลมตะวันออกพัดเข้ามาลึกนะครับ เข้ามาส่งพายุนะครับ ดูนะครับลมตะวันออกเนี่ยนะครับ มาจากตรงนี้นะครับ นะครับ ก็ทำให้พายุเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมเห็นไหมครับ ร่องมรสุมที่เข้ามานะครับ ก็ต้องติดตามนะครับ สภาพอากาศอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ พายุก็จะขึ้นฝั่ง ก็โดยสรุปนะครับ <coughs> ประเทศไทยนะครับ ก็ยังมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ ก็รอนะครับ รอทิศทางของพายุที่จะเข้ามานะครับ การเคลื่อนตัวเข้ามาของพายุนะครับ ก็ทำให้ฝนตกนะครับ ฝนตก ฝนตกหนักได้นะครับ อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ บริเวณที่ฝนตกซ้ำๆนะครับ พื้นที่เดิมนะครับ ก็ต้องเฝ้าติดตามเฝ้าระวังเลยนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ที่ร่องมรสุมไปแขวนอยู่นะครับ แล้วก็ต้องติดตามนะครับ พายุที่จะเคลื่อนตัวเข้ามานะครับ พายุรากาซ่านะครับ รวมถึงมีแท็กที่อ่อนกำลังลงแล้วนะครับ แต่ก็แนวโน้มเขาก็จะผ่านเข้ามาแถวๆบ้านเรานะครับ แต่เข้ามาแบบซึมๆนะครับ มันก็จะไม่ไม่รุนแรงนะครับ ดูนะครับ ก็นะครับ ติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดครับ ช่วงนี้นะครับร่องมรสุมกำลังแรงนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำก็มีกำลังแรงด้วยนะครับ บวกรวมถึงนะครับ พายุที่จะมีทางเดินหรือเส้นทางพายุที่จะเดินทางเข้ามาเข้าสู่ประเทศไทยเรานะครับ ก็ขอให้ติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะครับถ้าคลิปที่ผมทำผมมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ